ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ B-MED Channel ครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้และประโยชน์ของ เข็มขัดพยุงหลังครับ มีอยู่สองลักษณะคือหนึ่ง เป็น backsupport และ แอล เอส support นะครับ backsupport ส่วนมากจะเป็น แบบนี้ครับ ใช้คล้องคอมีสายคล้องแขนด้วยนะครับผม
ที่เราสร้าง
ครับ แล้วก็
สิ่งที่
สองสองชนิดนี้มันมีอยู่ขนาด
กับสั่ง
ห้าขนาดครับผมหนึ่ง
รอยยิ้มที่มี
ไซส์ S สอง ไซส์ M สาม ไซส์ L และสี่ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล และห้า เอ็กซ์ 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 แอล ครับผม อ่ารุ่นนี้ครับใช้ส่วนมากจะใช้กับเป็นของผู้ชายนะครับ เป็นเข็มขัดพยุงหลังและก็สายคอของคอนะครับอ่าและอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงใช้นะครับ มันจะช่วย support ข้างหลังไปถึงก้นกบของผู้ป่วยนะครับ ช่วยลดการให้ผู้ป่วยลดการเคลื่อนไหวได้น้อยลง และช่วยให้ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อและก็ช่วยไม่ให้เกิดการ แผลกดทับ อักเสบของกระดูกสันหลังนะครับผม ครับถ้ายังไงก็
สุขใจกับการ
โปรดกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้กับ
แลกรอยยิ้ม
B-MED Channel ด้วยครับ
มีคุณค่าทั้งจิตใจ สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน